ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วงหยุดเป็นเหยื่อ
มาติดตามกันในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับผม สองทุ่มแปด นาทีนะครับในช่วงหยุดเป็นเหยื่อไลฟ์กันทุกช่องทางนะครับ FM91 Trafficpro ครับ Facebook Page X TikTok แล้วก็ YouTube นะฮะทักทายคุณผู้ชมทางไลฟ์ด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะยังไงฝากด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดจะทักทายกันนะครับมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ไลฟ์ที่ชมอยู่ได้เลยนะครับผมดูผ่านทาง Facebook Page อยู่ในช่วงนี้นะครับผมส่วนทีมงานก็จะดูในช่องทางอื่นๆนะครับวันนี้นะฮะก็จะมาคุยกันนะครับเรื่องทางตำรวจสอบสวนกลางนะครับที่มีการรวบดาวกองร้อยนะฮะบอกว่าเป็นนายร้อยปอยเปตนะหลายท่านอาจจะได้ยินการแถลงข่าวกันไปแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ละครับที่เรียกว่าคอมานะครับแล้วก็เห็นหน้าเห็นตาแต่งชุดเป็นตำรวจเลยนะมาหลอกลวงนะพี่น้องประชาชน บอกว่าโดนคดี นู่นนี่นั่นส่งหมายส่งอะไรมาเนี่ยทางไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ฟังก็ทำให้หลายคนนี่ตกเป็นเหยื่อเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ก็รวบตัวได้แล้วรายละเอียดเป็นยังไงนะครับมาคุยกันครับวันนี้คุยกันกับร้อยตำรวจเอกกษิดิศ ดิลกคุณานันท์นะครับรองสารวัตรกองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับบก.ปอทนะอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับผู้กองครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็เพิ่งแถลงข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเรื่องนี้ผู้กองก็เรียกว่านายร้อยปอยเปตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็น เหมือนฉายา
เป็นฉายาเป็นฉายา
ครับที่ตั้งให้พวกเขา
ครับ
ครับ
คือจริงๆเนี่ยคือก่อนหน้านี้เห็นมีการส่งภาพมาเตือนกันด้วยว่าเป็นลักษณะนี้นะที่มีการคอมาแต่งตำรวจแล้วก็แบบโทรมาหลอกลวงประชาชนน่าจะประมาณกี่คน 8-9 คนได้ใช่ไหมคราวนี้จับได้กี่คนนะครับผู้กอง
ครับณขณะนี้ในคดีของบก.ปอทครับก็มีการจับกลุ่มเฉพาะส่วนที่เป็นการติดต่อกับเหยื่อครับไป2คน
ครับ ครับ
แต่ก็จะมีส่วนอื่นๆที่เป็นส่วนบริหารจัดการด้านการเงินส่วน ที่เป็นผู้สั่งการอยู่เบื้องหลังก็จะมีส่วนอื่นๆอีกครับ
อ๋อครับครับครับอ่ะมาดูเรื่องราวก่อนนะครับผู้กองเล่าให้ฟังก่อนครับว่า เป็นมายังไงถึงออกหมายจับแล้วก็ไปติดตามจับกุมตัวได้ในครั้งนี้ครับ
ครับก็คดีนี้จะมี2ส่วนครับส่วนแรกก็คือ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็ได้รับแจ้งข้อมูลนะครับจากประชาชนผ่านทาง Facebook ของ CIB หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆครับก็รวบรวมข้อมูลตั้งเป็น เหมือนสารานุกรมคนร้ายไว้ก่อน
ครับ
ครับเป็นลักษณะการก่อเหตุก็ จะเป็นการแต่งเครื่องแบบเจ้าหน้าที่นะครับทั้งตำรวจ DSI แล้วก็หลอก เหยื่อว่าเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงคดีฟอกเงิน
ครับ
ทำให้ เหยื่อเนี่ยก็หลงเชื่อโอนเงินไปเพื่อให้ตรวจสอบนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะมีคดีที่ชาวบ้านนะครับมา
ครับ
walk in เข้ามาหรือว่าแจ้งความผ่านระบบแจ้งความออนไลน์
ครับ
ทีนี้เราก็ดำเนินการสืบสวนทั้งสองเรื่องนะครับแล้วปรากฏว่า สองเหตุการณ์นี้มีความเชื่อมโยงกันกับกลุ่มคนร้ายที่ เราเรียกว่ากองร้อยปอยเปตนี่แหละครับ
ครับครับ
ครับเป็นประมาณนี้ครับ
เชื่อมโยงกันเชื่อมโยงกันยังไงครับผม
ครับก็พอเรามีการรวบรวมข้อมูลที่ได้รับข่าวสารจากภาคประชาชนมาแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเรามีการสืบสวนในคดีที่เราได้รับแจ้งความก็ปรากฏว่า
ครับ
คนร้ายที่มีการวิดีโอคอลหลอกเหยื่อในคดีของเราเนี่ยเป็น
ครับ
หนึ่งในกลุ่มคนที่ภาคประชาชนมีการแจ้งเข้ามาครับ
คือเป็นขบวนการเดียวกัน
เป็นขบวนการเดียวกันครับเป็นคนเดียวกัน
อื มครับครับครับส่วนที่ไปจับกุมตามข้อมูลเนี่ยนะครับผู้กองบอกว่าก็คือมีนายรามินใช่ไหมวัย31ปี
ครับ
รายนี้นี่ไปจับได้ที่สระแก้วอีกคนหนึ่งคือนายธนาวุฒิวัย28ปีนะไปจับได้ที่
ชลบุรี
ชลบุรีที่ชลบุรีใช่ไหมฮะ
ครับ
ฮะ
ครับ
เราเข้าไป เล่าเรื่องของการเข้าไปจับกุมนิดนึงพอดีผมมีภาพก็คือไปจับกุมคาบ้านเลยเหรอครับ
อ๋อใช่ครับ
ฮะ
ก็สองคนนี้เนี่ยจริงๆเหมือนที่เรียนให้ฟังเมื่อสักครู่ครับจริงๆเรามีการติดตามมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
ก็ คือถ้าในส่วนคดีเนี่ยก็ เริ่มการสืบสวนมาประมาณ6 เดือนครับ
ครับ
ทีเนี้ย สองคนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีการออกหมายจับ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประกอบกับว่า
ครับ
ทีม social monitor ของ
อ๋อ
ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็มีการ ประสานข้อมูลมาว่า เขาน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ครับครับ
ก็เลย มีการประสานกับพนักงานสอบสวนขอหมายจับแล้วก็
อ๋อ
เข้าไปจับกุมตัวประมาณนั้นครับ
ครับนะก็ไปรวบตัวได้ตอนนี้มีภาพด้วยนะเผื่อว่าท่านใดชมอยู่ในไลฟ์จะเห็นนะครับว่าทางตำรวจสอบสวนกลางก็เข้าไปบุกจับนี่คาบ้านดูบ้านใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยบ้านหลังใหญ่เลย
เป็นพูลวิลล่าเลยครับบ้านหรู
โอ้ อันนี้เป็นบ้านเขาเองหรือว่าเรียกว่าเป็นที่ทำการของแก๊ง
ที่ ชลบุรีจะเป็นบ้านที่เขาไปเช่าครับแต่ถ้าที่สระแก้วจะเป็นบ้านเจ้าตัวเองเลยครับ
อ๋อ อ๋อครับผมเข้าใจแล้วทีนี้เนี่ยตอนแรกนะผมว่าประชาชนหลายคนจะรู้สึกเหมือนผมว่าเอ๊ะเขาคอมาแบบเนี้ยเห็นหน้าเห็นตาแบบเนี้ย เขาน่าจะคอมาจากประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ทีนี้อยู่ในประเทศไทยใช่ไหมเขาทำอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ครับ คือตอนที่เขาติดต่อกับเหยื่อครับเขาก็ทำจากประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่า
อ๋อฮะ
ตอนที่โดนจับกุมเนี่ยก็คือเราจับกุมได้ในประเทศครับ
คือเป็นจังหวะที่เขาเข้ามาในประเทศพอดีแล้วเรารู้ความเคลื่อนไหว
ใช่ครับก็มีการติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด
อ๋อแสดงว่าในร้อยปอยเปตคนอื่นๆที่ไลฟ์มาหลอกลวงประชาชนเฮ้ยถ้ามีความเคลื่อนไหวเข้ามานี่ก็มีสิทธิ์โดนจับผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับเราก็เฝ้าระวังทุกคนอยู่ตลอดครับ
ครับ ครับครับนี่ตอนนี้กำลังมีภาพนะฮะกำลังนำตัวผู้ต้องหามานะครับคือตำรวจใช่ไหมที่เกาะกอดไหล่เขาเกาะไหล่เขาเอาไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือยังไงคือไม่ให้หลบหนีใช่ไหม
ก็เป็นการซักถามปากคำในระหว่างควบคุมตัวมาที่ทำการพนักงานสอบสวนครับ
ครับ
เขาก็รับสารภาพว่าเขาเป็นผู้ลงมือ
อ่า
ติดต่อกับเหยื่อจริงแต่งเครื่องแบบตำรวจจริงอะไรทำนองนั้นครับ
โอเคนะครับ ในข่าวเนี่ยนะครับก็คือเล่าถึงขบวนการนะว่า แก๊งเหล่านี้เขาจะหลอกกันยังไงมันจะมีแบบเรียกว่าสายหนึ่งสายสองส่งให้สายสามต่ออะไรอย่างเงี้ยนะผู้กองอธิบาย
ครับ
ขั้นตอนอีกสักนิดหนึ่งนะครับให้ประชาชนได้เข้าใจว่านะ call center หรือว่ามิจฉาชีพมันจะมารูปแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยสายหนึ่งเป็นยังไงสายสองเป็นยังไงสายสามเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ครับก็ ขบวนการของเขาเนี่ยจริงๆจะมี4ส่วนในขั้นตอนการหลอกนะครับไม่นับกระบวนการด้านการเงินส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นแอดมินที่คุมระบบเครื่อง
ครับ
SIM box ในการโทรไปที่เบอร์ของเหยื่อ
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเหยื่อรับสายแล้วก็จะมีการโอนสายมาให้ส่วนที่เรียกว่าสายหนึ่ง
ครับ
สายหนึ่งเนี่ยก็จะมีหน้าที่พูดตามสคริปต์ ว่าเหยื่อเนี่ยเกี่ยวพันกับคดีฉ้อโกงนะเกี่ยวข้องกับเรื่องการฟอกเงิน
ครับ
จนเหยื่อเนี่ยเริ่มหลงเชื่อพอสายหนึ่งเขาประเมินแล้วว่าเหยื่อยอมพูดคุยด้วยไม่ตัดสายอะไรทำนองนี้ครับ
อือฮึ
ก็จะมีการโอนสายต่อให้สายสองซึ่งสายสองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่แต่งเครื่องแบบ
อืม
จะวิดีโอคอลกับเหยื่อเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ
อ๋อ
ว่าเนี่ยคุณกำลังติดต่อกับเจ้าหน้าที่จริงๆนะ
ครับ
โดยที่สายสองนะครับก็จะแต่งตัวเป็นตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็น เหมือนร้อยตำรวจเอกลงมาใช้คำนี้ก็ได้ครับ
ครับครับ
ทีนี้พอพูดคุยกับเหยื่อจนเหยื่อหลงเชื่ออีกขั้นหนึ่งละก็จะเป็นขั้นตอนที่จะให้เหยื่อโอนเงินละเขาก็จะโอนสายไปให้ส่วนที่เรียกว่าสายสาม
ครับ
ซึ่งสายสามเนี่ยก็จะแต่งกายเป็นตำรวจยศสูง
อ๋อ
ผู้กำกับขึ้นไป
ครับ
เพื่อภาษาของเขานะครับเขาใช้คำว่าเพื่อเชือด
ฮะ
ก็คือสายสามเนี่ยก็จะบอกว่าโอเคเนี่ยคุณรู้แล้วใช่ไหมคุณ
อือฮึ
มีความผิดเพราะฉะนั้นคุณโอนเงินมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
ครับ ครับ
ประมาณนั้นครับอันนี้จะเป็นหน้าที่สายสามก็คือปิดการขายครับ
ครับ อืม <chuckles> ปิดการขายแหมผู้กองแล้ว วิดีโอคอลมาเนี่ยวิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชัน LINE ใช่ไหมครับหรือว่าตรงไหน
ใช่ครับ
อ๋อ
คือของเขาจะติดต่อผ่านไลน์แต่ว่าก่อนจะวิดีโอคอลกับเหยื่อเนี่ยจะมีโปรแกรม
ครับ
ในการ ปรับเปลี่ยนใบหน้าบีบใบหน้าลบรอยสักอะไรแบบนี้ครับเพื่อให้
อ๋อ
มันพิสูจน์ตัวตนได้ยากประมาณนี้ครับ
อ๋อ โอเคนะครับแล้วขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งฮะที่ผมรู้สึกว่าประชาชนจะหลงเชื่อได้ง่ายก็คือเหมือนว่าเขาจะส่งภาพที่เป็นเหมือนกับหมายจับ
ครับ
ที่เป็นเหมือนกับ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับว่าเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะตอนนี้ออกหมายจับแล้วนี่ไงส่งหมายมาปึ้งเลยเป็นภาพมาเลยเนี่ยมันเป็นขั้นตอนไหนครับผม
ครับ จริงๆตรงนั้นจะเป็นขั้นตอนของสายสองครับก็คือ
สายสด
พอเหยื่อเริ่ม คือถ้าเหยื่อตัดบทสนทนาไม่คุยต่อเนี่ยก็จะจบที่สายหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ถ้าไหลมาจนถึงสายสองก็จะเป็นการโชว์เอกสารการตะล่อม
ครับ
จนเหยื่อแบบ ยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่ว่าเฮ้ยน่าจะเป็นเรื่องจริงอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
จะอยู่ที่สายสองครับ
ครับครับแก๊งนี้คือเป็นการเชื่อมกันเป็นแก๊งเดียวกันใช่ไหมครับมีผู้เสียหาย163คน
อันนี้เท่าที่ ไปตรวจสอบในระบบแจ้งความออนไลน์ครับจะพบ เหยื่อที่ถูกหลอกลวงในลักษณะนี้163รายแต่ว่า เชื่อว่า
ครับ
ผู้เสียหายจริงๆเนี่ยจะมีจำนวนมากกว่านั้นครับ
อ๋อหมายถึงว่ายังไง163รายคือเป็นการหลอกลวงลักษณะนี้ก็คือเหมือนเป็นแก๊งนี้ใช่ไหมไอ้หน้านี้เลยที่คอมาใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
คือเป็นการหลอกลวงในลักษณะที่ แต่งกายเป็นเจ้าหน้าที่แล้วข่มขู่ให้โอนเงินครับ
อ๋อ ครับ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 ลักษณะเดียวกันของการหลอกลวงแบบนี้ซึ่งอาจจะมีอีกแก๊งหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมโอเคโอเคครับผมทีนี้นะฮะสองคนนี้คือผมก็ตามข่าวเห็นบอกว่าทางศาลก็ไม่ให้ประกันตัวใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วขั้นตอนจากนี้ไปนี่จะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างครับผู้กอง
ครับก็ในส่วนของ กองร้อยปอยเปตเนี่ยทางตำรวจสอบสวนกลางก็มีการ อยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อจับกุมบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆที่เป็น ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินหรือว่าผู้สั่งการเบื้องหลังเนี่ยก็อยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อดำเนินคดีเช่นกันครับ
ครับครับครับวิธีการ
คือยังไม่ได้จบแค่เราจับสองคนนี้แล้วจบไป
เข้าใจครับครับวิธีการแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ประชาชนเนี่ยจะ สังเกตได้อย่างไรสมมติว่าเริ่มจะหลงเชื่อเข้าไปแล้วเนาะนะผู้กองนี่สมมติว่าสายหนึ่งผ่านมาแล้วเราก็อาจจะเชื่อหน่อยนึงพอสายสองมาเป็นวิดีโอคอลเป็นระดับผู้กองเลยเนี่ยมีส่งหมายอะไรมาให้เราดูด้วยว่าเอ้ยโดนหมายจับโดนคดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะเริ่มเชื่อขึ้น
ครับ ครับ
มันเขาเรียกว่าอย่างไงดีมันจะมีวิธีการที่ประชาชนจะรู้ตัวได้ยังไงบ้างไหมครับว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้มันไม่ใช่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ส่วนที่น่าจะเป็นข้อสังเกตที่ดีที่สุดก็คือ เจ้าหน้าที่รัฐครับ
ครับ
ไม่ว่าจะหน่วยงานใดก็ตามที่ถูกปลอมแปลงจะไม่ให้ผู้เสียหายหรือเหยื่อโอนเงินมาเพื่อตรวจสอบโดยเด็ดขาด
อ่าครับ
อันนี้คือข้อสังเกตที่ง่ายที่สุดเลย
ครับ
ส่วนที่สองก็คือ กรณีที่เขามีการแสดงหมายจับหรือว่าเอกสารอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ในหมาย คือเขาก็ปลอมมาเหมือนที่เจ้าหน้าที่ทำจริงๆแต่เราสามารถติดต่อกับหน่วยงานเจ้าของหมายได้เลย
ครับ อ๋อ
คือสามารถโทรสอบถามกับสมมุติว่าเป็นสภ.
อือฮึ
นนทบุรี
อ่า
จริงๆสามารถสอบถามได้เลยครับเพราะว่าตำรวจไม่มีใครเอาหมายจับ มาแสดงแบบนี้แน่นอนครับแล้วก็ไม่มีการให้โอนเงินเพื่อตรวจสอบอย่างแน่นอนครับ
อืม โอเควิธีการก็คือว่าอย่าไปถลำลึกสมมติว่าเฮ้ยเราอาจจะพอเชื่อละสายหนึ่งมาคุยกับผู้กองเห็นภาพเห็นหน้าด้วยแล้วก็ส่งหมายจับมาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมีชื่อเราให้เราโทรไปที่หมายจับตามสภ.นั้นๆหรือว่าสน.นั้นๆนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับเป็นวิธีการหนึ่ง
อ่าแล้ว
ครับ
ตำรวจจะมีวิดีโอคอลแบบนี้มาหาประชาชนไหมครับ
จริงๆต้องเรียนว่าอาจจะมีบ้างในกรณีในบางกรณีครับเช่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการโอนเงินผิด แล้วตำรวจบอกว่า ให้ปลายทางเนี่ยโอนเงินคืนแล้วเขาอยากพิสูจน์ว่าคนที่ติดต่อกับเขาอยู่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆ
ครับ อือฮึ
กรณีแบบนั้นน่ะอาจจะมี
อ๋อฮะ
ครับ
ครับครับแต่ว่าไม่มีแบบเฮ้ยคุณโดนคดีฟอกเงินโดนคดี
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มีแบบนี้ โอเคนะครับแล้ว อย่างประชาชนเองเนี่ยที่พอสุดท้ายปลายทางที่หลงเชื่อก็จะต้องมีการโอนเงินไปให้เขาตรวจสอบใช่ไหมคือสมมติว่าเราเชื่อแล้วเราก็ต้องโอนเงินไปให้เขาตรวจสอบใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยบัญชีที่เขาให้โอนก็คือเป็นบัญชีบุคคลธรรมดาอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับจะเป็นในภาษาที่เราเข้าใจกันก็คือบัญชีม้าครับ
ครับ
ครับ
เป็นบัญชีชื่อคนเลยใช่ไหมฮะชื่อนายนั้นนายนี้อะไรเงี้ย
ชื่อบุคคลครับซึ่งชื่อใครก็ไม่รู้บางทีเป็นชื่อแบบว่า
อืม
ชื่อชาวต่างชาติแบบนี้ครับมันก็ไม่ใช่แล้ว
อือฮึอือฮึครับครับมูลค่าความเสียหายเราพอจะระบุได้ไหมว่าเอ๊ะแก๊งนี้เขาหลอกคนไปกี่บาทแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ถ้า ใช้คำว่าถ้าในที่สืบสวนกันมานะครับ
ครับครับ
ขอเป็นตัวเลขกลมๆก็ผมว่าน่าจะมีหลักสิบล้านนะหลายสิบล้านครับ
ครับ สำ
คือมูลค่าความเสียหายเยอะมากอันนี้ยังไม่ได้รวมทั้งหมดนะครับก็คิดว่าหลายสิบล้าน
ใช่ อันนี้เฉพาะแก๊งนี้เฉพาะสองคนนี้ใช่ไหมฮะที่จับได้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วสองคนนี้เขาเป็นคนที่เสนอหน้าไหมเขาเป็นคนที่โชว์หน้าทั้งสองคนเลยไหมฮะ
คนที่จับได้ที่ชลบุรีจะเป็นคนที่ โชว์หน้าครับจะเป็นแต่งเครื่องแบบแต่ที่จับได้ที่สระแก้วจะเป็นสายหนึ่งครับคือคอยพูดตามสคริปต์ครับ
อ๋อ ครับคนที่โชว์หน้านะคุณผู้ฟังก็คือชื่อนายธนาวุฒินะวัย28 ปีนะครับเนี่ย
ครับ
กำลังมีภาพอยู่เลยรูปร่างก็จะแบบท้วมๆหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็แต่งตัวยศเป็นถ้าเป็นสายสองก็จะยศระดับผู้กองประมาณนั้น
ครับผู้กองลงมา
นะครับแต่ว่า เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะฮะเท่าที่ผมดูข่าวไม่มั่นใจว่าจริงไม่จริงว่า คนที่ไปจับได้นี่เหมือนว่าเขาไปหลอกผู้ประกาศด้วยใช่ไหมหรือว่ายังไงฮะผู้กองใช่รายเดียวกันไหมฮะ
ตอนจับกลุ่มตัวเขาได้ก็มีการซักถามนะครับว่า
ครับ
เขาจำเหยื่อได้ไหมเขาก็บอกว่าคือเขาหลอกมาเยอะมากเป็นร้อยคนนะครับแต่ว่าเท่าที่เขาจำได้ก็จะมีคนดังในประเทศเราก็มีสองสามคนอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ อ๋อนี่คุณ
ครับก็จะมีทั้ง
นางงามนะ
แบบคุณหมอทั้งนางงามอะไรแบบนั้นนะครับที่เขาสามารถหลอกได้เยอะๆเขาก็จะจำได้ครับ
อ๋อนางอย่างนางงามอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคนนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมคุ้นกับอีกภาพหนึ่งอ่ะที่มันมีคลิปจากนางงามที่เขาเอามาให้แบบสื่อดู
อ๋อเป็นคนนี้แหละครับ
อ๋อคนนี้เหรอฮะ ที่อันนั้นที่เป็นสายสองหรือว่าสายหนึ่งฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ที่เป็นสายสองครับ
สายสองก็คือเป็นระดับผู้กำกับขึ้นไปนะครับ
อ๋อสายสองก็คือคนที่จับได้ที่ชลบุรีครับเป็นร้อยตำรวจเอก
อ๋อ เป็นผู้กองขึ้นไปอ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะคือผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอีกคนหนึ่งนี่เขาจะแบบดูหน้าตาดีดูจะหน้าเรียวๆกว่านี้อะไรเงี้ย
ครับ
เออนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงอะคุณผู้ฟังเพราะว่าจริงๆไอ้พวกนี้ก่อนที่มันจะมาคอหาเราเนี่ยมันจะผ่านแอปผ่านอะไรมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อไม่ให้มันจดจำใบหน้าได้บางทีเราไปเห็น
ใช่ครับ
เดินผ่านกันก็ไม่รู้หรอกเพราะว่ามันผ่านแอปมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับครับกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์เองหรือว่าการหลอกลวงของมิจฉาชีพแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตำรวจทุกหน่วยงานโดยเฉพาะทางสอบสวนกลางก็เร่งปราบปรามมาอย่างเต็มที่เหมือนกันแต่ก็ยังมีอยู่นะครับผมผู้กองว่าไหม
ครับ
ครับ
ก็ต้องดำเนินการไป สุดความสามารถนะครับ
ครับ ครับครับแล้วก็ต้องเรียกว่าให้วัคซีนนะครับกับพี่น้องประชาชนว่าเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับผมว่าจริงๆประชาชนที่ติดตามข่าวก็รู้นะครับแต่มันมีแบบนี้ผมอยากให้ผู้กองบอกเทคนิคเคล็ดลับจังเลยมันมีอย่างนี้อย่างเช่นสมมติผู้ประกาศที่เคยเป็นผู้เสียหายนะผู้ประกาศรายนี้เขาก็อ่านข่าวนี้มาเยอะมาก
ครับ ใช่ครับ ครับ
เขาก็อ่านข่าวพวกนี้
ครับ
call center มาตลอดหรือแม้กระทั่งนางงามเนี่ยเขาก็รู้ว่าเฮ้ยมันมีแก๊ง call center นะมาหลอกเราไหมคือทุกคนรู้แต่พอในจังหวะนั้นเนี่ย ทำไมคนนึงไปเชื่อครับผู้กองเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ผมว่าด้วย คือต้องใช้คำว่า องค์กรของคนร้ายเนี่ยเขาก็มีการเตรียมการเนาะในการก่อเหตุเป็นอย่างดี เหมือนบทสนทนาที่เขาหรือสคริปต์นะครับที่เขาเตรียมไว้มันก็มีการใช้แง่มุมเรื่องของจิตวิทยา หลายๆอย่างมาประกอบเพื่อให้เขาหลอกสำเร็จ
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายจริงๆ เหยื่อหรือว่าผู้เสียหายแต่ละรายเนี่ย ถ้าพึงระลึกได้ว่าเหมือนที่เรียนไปเมื่อสักครู่ครับ
ครับ
ไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานไหนจะให้โอนเงินไปตรวจสอบ
อืม
ถ้ารู้สึกว่า ต่อให้เราเชื่อไปแล้วว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริงๆ
ครับ อืม
ผมว่าพอเข้าไดอะล็อกที่ว่าให้โอนเงินมาตรวจสอบ ผมว่าเราไม่โอน
ต้องตื่น
ยังไงก็ไม่โอน
ใช่ไหมเออนะครับ
คือถ้าเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริงๆเขาสามารถออกหมายเรียกมาที่บ้านเราได้ อะไรแบบนี้ก็ได้มันจะไม่มีการให้โอนตรงนั้นแน่นอนครับ
อ่า ครับ ครับครับครับคือหลักๆคือโอนเงินเนี่ยที่เขาคิดว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องนะกับเรื่องผิดกฎหมายฟอกเงินหรือว่ายาเสพติดหรือพนันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้โอนเงินไปให้เขาตรวจสอบอย่างเนี้ยไม่มีเด็ดขาดนะครับคุณผู้ฟัง
ครับ ไม่มีเด็ดขาดครับ
นะครับไม่มีเด็ดขาดแล้วก็ผู้กองบอกว่าอะไรนะคือมันจะมีกลยุทธ์แหละโน้มน้าวจิตใจมีจิตวิทยาในการสื่อสารจนคนที่ได้รับสายเนี่ยก็คือหลงเชื่อคล้อยตามนะครับ
ครับ ใช่ครับ
มันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกับที่นางงามก็พูดจริงๆนะว่า คือก็ไม่ได้โง่นะแต่คือมันไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้คิดว่าเอ้ยจะมันมาหลอกเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับอันนี้ผมก็สงสารนะแล้วก็เห็นใจด้วยบรรดาผู้เสียหายต่างๆเพราะบางครั้งเนี่ยพอตกผู้เสียหายปุ๊บเสียเงินแล้วมันไม่ได้เสียแบบบาท2บาทนะครับบางทีแบบเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยเสียดายแทนนะครับ
ใช่ครับ
นะครับอีกอย่างหนึ่งนะขออนุญาตพูดถึงนิดนึงนะผู้กองก็แชร์เรื่องข่าวที่มันเกิดขึ้นนี่แหละอย่างตัวนางงามเองเนี่ยคือเฮ้ยจริงๆเบอร์ส่วนตัวนางงามไม่ใช่ว่าใครจะโทรไปได้ง่ายๆนะเขาต้องมีผู้จัดการมีอะไรอย่างเงี้ยกว่าที่จะโทรไปได้ไม่รู้ว่าเขาไปเอาเบอร์มาจากไหนครับ
ครับ
ผมอยากรู้
คือเท่าที่มีการจับกุมมาหลายๆคดีแล้วก็มีการสืบสวนขยายผลนะครับก็
ครับ
ในส่วนที่เป็นสาย1สาย2สาย3เนี่ยเขาจะบอกแค่ว่าเบอร์ที่
ครับ
ใช้ในการติดต่อเหยื่อเนี่ยถูกเตรียมเอาไว้ให้แล้วโดยที่นายทุนชาวจีนเนี่ยก็มีการไปหามาด้วยช่องทางหรือวิธีการใดเนี่ยเราก็กำลังขยายผลอยู่ในส่วนนี้อาจจะให้ข้อมูลได้ไม่ทั้งหมดเพราะว่าเราก็กำลังดำเนินการสืบสวนส่วนนี้อยู่แต่ว่า
อืม
จะเป็นนายทุนชาวจีนเตรียมการมาให้ครับส่วนในการโทรเนี่ยเขาก็จะใช้ลักษณะของการสุ่มโทร
ครับ อือฮึ
เขาไม่ได้เจาะจงเหยื่อ
ครับ
เหยื่อคนไหนหลงเชื่อเขาก็คุยต่อเหยื่อคนไหนไม่เชื่อเขาก็โทรเบอร์ใหม่ประมาณนั้นนะครับ
งั้นเดี๋ยวลงรายละเอียดนิดหนึ่งไม่รู้ผู้กองจะทราบไหมหรอก
ครับ
ตอบได้ไหมว่าแล้วเบอร์ที่นายทุนจีนเนี่ยจัดหามาให้เนี่ยนะ มีเฉพาะเบอร์หรือมีชื่อด้วยฮะนามสกุลอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่สอบถามมาก็จะมีเบอร์มีชื่อนามสกุลหรือ เลขบัตรประชาชนสำหรับเหยื่อบางรายใช่ครับ
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะหาข้อมูลมาจากหลายแหล่ง
ครับครับ
ครับ ก็น่าจะบอกได้ประมาณนี้ครับ
อย่างมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ขึ้นชื่อสมมตินะฮะ
ครับ
กษิดิศ ดีลกคุณานันท์อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็คือรู้เลยว่ากำลังคุยกับคุณดีลกก็คุณกษิดิศอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหมอ๋อ
ของ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วอาจจะเห็นเลขบัตรประชาชนผมด้วย
ครับ
เวลาหลอกก็จะได้พูดได้แนบเนียนขึ้นครับ
อือหือแสดงว่าก็ยังก็คือยังมีกระบวนการแบบ ซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือเขาเหมือนแยกเป็นแผนกครับแผนกนี้ก็จะเป็นการคอนแทคกับผู้เสียหายแผนกนี้ก็จะเป็นการเตรียมข้อมูลในการให้อีกฝ่ายคุยอีกแผนกหนึ่งก็เป็นเรื่องการฟอกเงินอะไรแบบนี้ครับ
ครับ ครับ
เป็นเหมือนองค์กรองค์กรหนึ่ง
อือหือเข้าใจครับแล้วเอาจริงๆนะประสบการณ์ผู้กองเคยมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาไหมฮะ
ครับ มีครับบ่อยมากเลย
โอ้ย โอ้ยแต่ก็เบอร์ผู้กองก็ไปถึงมือของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วสิเนี่ย
ครับ น่าจะไปแล้วครับ
<laughs> น่าจะไปแล้วผู้กองทำไงอะสมมติเอาวิธีการส่วนตัวเลยว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมานี่ทำไงครับ
อ๋ออันนี้เป็นอาจจะเป็นเกร็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับคือ
ครับ
ถ้าเป็นตัวผมเองมี call center โทรมาผมจะ ตัดสายทันทีที่รู้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าการเอาเสียงของเราเนี่ย
ครับ
ไปให้ AI จดจำเพื่อสมมติโทรไปหาญาติเราแล้วปลอมเป็นเราด้วยเสียงเราแบบนี้ครับการที่เราไป
ครับ
บางทีด้วยอารมณ์หรือว่าด้วย คือเราไปคุยต่อความยาวสาวความยืดเนี่ยเขาก็มีโอกาสในการเก็บเสียงเราเนี่ยไปให้
ครับครับ
AI มันเรียนรู้ได้ ก็ตัดบทเลยดีที่สุดครับ
อุ้ย คืออย่าไปคุยนาน เดี๋ยวเขาเอาเสียงเราไปให้
ใช่ครับถ้า
AI เรียนเสียง
ใช่ครับถ้ารู้ตัวหรือว่ารู้สึกผิดสังเกตเมื่อไหร่ผมว่าตัดสายเลยดีที่สุดเหมือนที่บอกครับถ้าตำรวจจริงเขาออกหมายเรียกมาที่บ้านเราก็ได้ครับ
อุ้ย อ่า โอ้โห อันนี้ผมว่าเป็นอีกอย่างหนึงต้องเตือนประชาชนนะผมเชื่อว่ามีหลายคนที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาบางทีเราอยากจะคุยอ่ะอยากจะถาม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับคือก็มีแบบคุยบ้างไปด่ากับเขาบ้างอันนี้ผมเข้าใจแต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งมันเป็นช่องโหว่ที่เขาจะเอาข้อมูลเราตรงเนี้ยไปใช้ประโยชน์ต่อได้
อ่า อ่าฮะ อืมอย่างคลิปล่าสุดนะขออนุญาตแชร์กันผู้กองที่
ครับ
แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังอ่ะนะใช่ไหมเขาก็มีคอลเซ็นเตอร์โทรมาก็คุยกันทำงานอยู่ที่นู่นเป็นไงมีความสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วก็เสร็จปุ๊บก็คุยกันนานแหละนะครับก็ประมาณว่าเอ้ย
ครับ ครับ
เดี๋ยวกลับมาทำงานสุจริตดีกว่าเดี๋ยวให้งานทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เห็นอยู่ในคลิปอยู่เนาะใช่ไหมเห็นในคลิปอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเขาหลอกคุยไหมฮะอย่างนั้นนะเขาหลอกคุยไหม
คือจริงๆ อาจจะตอบยากนิดนึงแต่คิดว่าทุกอย่างที่เขาทำอะครับคือเขาหวังผลเพราะเขาไม่ได้ทำด้วยเจตนาดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราคุยกับเขาถ้าเขาหลอกเราสำเร็จเขาได้เงินไป
ครับ ครับ
หรือกรณีที่เขาคุย
อ่ะ
แล้วหลอกไม่สำเร็จเสียงของเราเนี่ยเขาเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้
โอ้ย
ประมาณนั้นนะครับ
แหม่ งั้นอย่าไปคุยนานเนาะรู้ตัวว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์วางสายเลยตัดบท
ก็ตัดบทเลยดีกว่าครับ
นะครับนี่ประชาชนก็น่าจะโดนกันเยอะผมก็มีโทรมาแล้วก็ไม่คุยแล้วก็รู้นะก็ไม่ได้คุยอะไรต่อก็เหมือนผู้กองนะครับผมขนาดผู้กองยังโดนเลยประชาชนก็แหมต้องระวังตัวให้ดีนะครับสุดท้ายอยากจะให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังตัวยังไงบ้างกับเคสแบบนี้ครับผมเชิญครับ
ครับ ครับก็เหมือนที่เรียนไปนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะไม่มีการให้โอนเงินมาเพื่อตรวจสอบโดยเด็ดขาด
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ารู้ตัวหรือว่าเริ่มผิดสังเกตว่าคนที่เราคุยอยู่น่าจะเป็นมิจฉาชีพอยากให้ตัดบทสนทนาไปเลย
ครับ
แล้วก็ส่วนสุดท้ายอยากให้ ติดตามช่องทางข่าวสารเพราะว่า ในปัจจุบันเนี้ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็พยายามประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ความรู้ทางโซเชียลมีเดียอยู่ตลอด
ครับ
ซึ่งการติดตามข้อมูลข่าวสารตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันครับเหมือนยกตัวอย่างเพจ
ครับ
หรือว่าโซเชียลมีเดียของตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็มีการทำคอนเทนต์ในการเตือนภัยในการ
ครับ
ให้ข้อคิดในการเฝ้าระวังออกมาเป็นระยะก็อยากให้ติดตามข่าวสารตรงนี้เพิ่มเติมครับ
ใช่โดยเฉพาะช่วงไลฟ์ที่มีการแถลงข่าวนะผมชอบมากเลยอยากให้ทุกคนเข้าไปดูนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าโอ้นะครับมันมีเหตุการณ์แบบนี้มีคดีแบบนี้เราจะได้ระวังตัวได้หลายคนให้กำลังใจมาเยอะเลยนะครับคุณทองนินบอกว่าสู้ๆนะครับท่านตำรวจทุกนายนะครับโจรนี่มาทุกรูปแบบครับแบบรวยแบบจนแบบขับรถหรูนะฮะมาขอทานนี่ก็ยังมีปลอมมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้จริงๆนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับวันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยนะฮะโอกาสหน้าได้พูดคุยกับผู้กองใหม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากและสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับนะร้อยตำรวจเอกกษิดิศ ดิลกคุณานันท์นะครับคุณผู้ฟังท่านเป็นรองสารวัตรกองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะบก.ปอท.นะครับก็เพิ่งแถลงกองร้อยปอยเปตไป เมื่อน่าจะ2-3 วันที่ผ่านมานะครับที่ตำรวจสอบสวนกลางก็เลยได้เป็นเรื่องนะครับมาคุยกันในช่วงนี้ก็คือหยุดเป็นเหยื่อนะครับคุณผู้ฟังต้องระมัดระวังกันด้วยอยากให้เข้าไปดูแล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับในเพจของตำรวจสอบสวนกลางกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีการแชร์ไว้นะฮะภาพของผู้กอง <laughs> จะบอกว่าผู้กองอะไรดีผู้กองปอยเปตกองร้อยปอยเปตเนี่ยนะว่ามีหน้าใครยังไงบ้างนะครับผมก็เห็นอยู่นะครับถ้าแบบนี้มาอย่างเงี้ยนะก็จะได้รู้ไงว่าเนี่ยนะครับหลอกไม่ได้หรอกไม่ได้แอมหรอกไม่ได้กินเราหรอกอะไรเงี้ยเนาะนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อย่าไปคุยเยอะเดี๋ยวเขาเอาเสียงเราไปให้ AI เลียนแบบเสร็จปุ๊บเนี่ยโทรไปหลอกขนาดเบอร์เรายังมีใช่ไหมเบอร์พ่อเบอร์แม่เบอร์ญาติเราเนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะมีแหละใช่ไหมนะครับถ้าเขาเลียนแบบเสียงเราแล้วก็เอาเสียงเราไปให้พ่อแม่โอนเงินมาอะไรแบบเนี้ยโหคุณผู้ฟังก็น่ากลัวเหมือนกันนะน่ากลัวทุกรูปแบบเลยแบบนี้นะครับผมนะก็เป็นเรื่องราวเตือนภัยกันนะฮะในช่วงหยุดเป็นเหยื่อนะครับขอบคุณในการติดตามทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับติดตามกันได้ใหม่นะครับสัปดาห์หน้าทุกวันเสาร์ประมาณช่วง 2 ทุ่มกับช่วงหยุดเป็นเหยื่อแบบนี้นะครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวเบรกกันแป๊บนึงก่อนแล้วก็ช่วงหน้ากลับมาต่อด้วยข้อมูลกันครับ
ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วง หยุดเป็น